ปู่เฮ็ดจั่งซี้สับหน้าแข้งปู่ปีนั้น อย่าหลุยมาใส่ผู้ขาเด้อยากพอแรงแล้ว สับหน้าแข้งเจ้าของโทรเอิ้นตำรวจเอ้ยรถกู้ชีพเองเลยปู่ บ่โทรเอิ้นลูก ว่าลูกไปซื้อของมาขายย้านลูกซื้อของบ่แล้วโทรเอิ้นรถกู้ชีพเอง คนป่วยถามว่าคนป่วยอยู่ไสก็คนป่วยก็อยู่นี่ล่ะโทรอยู่นี่พะนะ โทรเองนะ โทรเอิ้นกู้ชีพเอง สิเอิ้นลูกมาเอิ้นมาเอาลูกมาเอาย้านลูกบ่ได้ซื้อของ ก็เลยบ่รบกวนลูกนะลูกก็บ่รู้แหล้ว จนว่าเลาไปฮอดโรงบาล กู้ชีพเขาไปเอิ้นพี่น้องมาว่า เลาบ่ให้ลูกรู้เลย ให้ไทบ้านรู้ย้านลูกหั้น ซื้อของบ่แล้วสิเสียเที่ยวกลับไปซื้ออีก เบอร์โทรในโทรศัพท์มี เอิ้นกู้ชีพเองเลย แม่นเลาอยู่หมู่นี้บ่ได้ลำบากปานนี้ เลาสมองดีเลาหัวดีเลาพาคิดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เลาคาดการณ์แม่นปู่อะเลาสิเป็นคนคาดการณ์แม่น คิดว่าจั่งซี้แล้วมันสิแม่นของเลาไปเลย ถ้าว่าฝนสิตกฝนสิมาเดี๋ยวนี้แม่นตึ๊บเลยห้ามเฮ็ดห้ามนี่เลาสิเว้าตรงเป๊ะเลยปู่ กรมอุตุประจำบ้านทุกมื้อนี้เหลือแต่กรมอุตุ กรมอุตุคือลูกชายเลานี่ล่ะ สวัสดีหกสิบล้านดวงตาค่ะ ฮัลโหลฮัลโหล My friend welcome to Lifestyle แม่โบต้า Family Thailand กดไลค์กดแชร์กด Subscribe support แม่โบต้า หวานข้าว สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคน พามาเลาะชมนา มาซ่อมข้าวแล้วก็สิไปซ่อมโทรศัพท์โอ้ ซ่อมฟรีบ่ได้มื้อนี้บ่ได้เด้อ ให้ได้เคลมฟรี เรื่องของเรื่องคือต้องเคลมฟรีเท่านั้น เลยมาเป็นอาทิตย์แล้วก็สิให้เคลมบ่บุ เคลมให้เด้ออย่าซ้ำเติมกันหลาย ไปตัดต้นไม้เบิดเป็นต้นล่ะบ่แม่นตัดดอกไล่กิ่งขอบคุณค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่โบต้าเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำตาตกในเห็นแตาหน้าเพราะว่ามื้อนี้ลืมว่าสิบ่เฮ็ดเวียกดอกออกมาส่องเบิ่งว่าเพิ่นนั่นสามเขาออกมาส่องเบิ่งว่าเพิ่นสิเซาหว่านข้าวตกกล้ามุมใดมาแล้วก็ต้องเฮ็ดคือเก่าเมื่อยเดะเนี่ยสับตรงนี้ลงก่อนขอบคุณค่ะ กดไลค์แม่โบต้าหน่อยเด้อ Thank you thank you my friend welcome to Lifestyle แม่โบต้า Family Thailand ต้นอ๋อต้นอันนี้เราก็ตายโอเคเราไม่เอาลงว่าสิไปสับต้นดอกรักไปบ่ได้เพราะว่าใส่กางเกงขาสั้นมามีแต่หนะมีแต่หญ้าหญ้าบาดกอหญ้าหลายขอบคุณค่ะทางพู้นเพิ่นก็ไถวืนวันวืนวันอยู่โอ้ยเนาะซ้ำเติมลูกหลานหลายปู่เอ้ยโศกๆหมานๆนำเพิ่นแหน่น้ำท่วมนาสูบมาสองมื้อสองคืนพี่น้องเอ้ยหลังจากน้ำท่วมเข้ามาสี่มื้อสี่คืนเนาะก็นึกว่าอั่นข่าววันที่หนึ่งที่สองสิออกก็สูบต่อเนื่องเอาเมื่อคืนทางลงมาตั้งแต่หกโมงหกโมงทันได้อาบน้ำแล้วบึงมาเบิดเลยจนบ่กล้าถ่ายโทรศัพท์จนว่าบ่กล้าถ่ายโทรศัพท์เลยพี่น้อง